ความเร็วสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน โดยเฉพาะในพื้นที่ทางตรง ที่ผู้ขับขี่มักขับรถด้วยความเร็ว โดยไม่ระมัดระวังทำให้เกิดความสูญเสียบนท้องถนนอยู่บ่อยครั้ง โดยเฉพาะในพื้นที่บริเวณอุโมงค์ที่มีการขับขี่รถโดยใช้ความเร็วตลอดเวลา และด้วยทัศนวิสัยที่จำกัด แสงไฟที่มีน้อยทำให้มักนำไปสู่เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันได้ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุและภัยความสูญเสียที่จะเกิดขึ้น กรุงเทพมหานคร ร่วมรณรงค์ลดอุบัติเหตุบริเวณจุดเสี่ยงกับแนวคิด Save Life ใช้สติลดเสี่ยงหยุดสูญเสีย เพื่อสร้างท้องถนนที่ปลอดภัยสำหรับทุกคน ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนกรุงเทพมหานคร หรือศปถ.กทม ได้ดำเนินการปรับปรุงพื้นที่ถนนบริเวณเขตดินแดง ในบริเวณสองพื้นที่ คือบริเวณอุโมงค์ดินแดง และบริเวณประตูหนึ่งทางเข้าศาลาว่าการกรุงเทพมหานครสองที่เป็นจุดเสี่ยงที่มักเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง โดยบริเวณอุโมงค์ดินแดง รถมีการใช้ความเร็วสูงบริเวณทางตรง อีกทั้งทัศนวิสัยที่ยากต่อการมองเห็น ทำให้มักเกิดเหตุรถล้ม การเฉี่ยวชน หรือแม้แต่การพุ่งชนบริเวณทางโค้ง ที่ก่อให้เกิดผู้บาดเจ็บ และเสียชีวิตจำนวนหลายราย เช่นเดียวกัน ในพื้นที่บริเวณประตูหนึ่ง ทางเข้าศาลาว่าการกรุงเทพมหานครสอง ที่ประสบปัญหารถขับด้วยความรวดเร็ว พร้อมทั้งทัศนวิสัยในตอนกลางคืนที่มีแสงสว่างไม่เพียงพอ ทำให้เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ จากปัญหาดังกล่าว ได้มีการแก้ไขปัญหาในพื้นที่ดังนี้ บริเวณอุโมงค์ดินแดง หนึ่ง ติดตั้งป้ายประชาสัมพันธ์ แจ้งเตือนผู้ขับขี่ให้ระมัดระวัง สอง จัดทำเส้นชะลอความเร็ว สาม ติดตั้งไฟส่องสว่างให้เพียงพอ บริเวณประตูหนึ่งทางเข้าศาลาว่าการกรุงเทพมหานครสอง หนึ่ง ติดตั้งไฟกระพริบแจ้งเตือน สอง จัดทำเส้นชะลอความเร็ว ซึ่งการแก้ไขปัญหาดังกล่าว จะช่วยให้ผู้ขับขี่มีความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนมากยิ่งขึ้น การแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นจะช่วยลดอุบัติเหตุและสร้างความปลอดภัยในการจราจร แต่ทั้งนี้ต้องอาศัยความร่วมมือของทุกคน งดประมาท และขับขี่ด้วยความปลอดภัย เพื่อท้องถนนไทยที่สวยงาม Save Life ใช้สติลดเสี่ยง หยุดสูญเสีย